คันนี้นะคะจะส่งไปอำเภอสุวรรณภูมินะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ปกติรถทุกคันที่เราส่งต่างจังหวัดนะคะ เราเช็คก่อนส่งอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าไปถึงลูกค้านะคะแล้วรถมีปัญหาตอนรับส่งมอบลูกค้านะคะ บางทีก็เกิดจากการขนส่ง เพราะว่ารถเราเช็คเป็นปกตินะคะ ถ้ารถมันใช้ไม่งานไม่ได้เราก็ไม่ส่งไปนะคะ เพราะว่ามันเสียเวลาเดินทางนะคะ เปิดขึ้นมานะคะ หน้าจอจะโชว์สถานะแบตเตอรี่แบบนี้นะคะ ปุ่มสวิตช์อยู่ตรงนี้ค่ะ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สามนะคะ การออกตัวนะคะ รุ่นนี้จะนิ่มนะคะ อันนี้เรากดถอยหลังกดตัว อาร์ นะคะ บิดคันเร่งได้เลยค่ะ รถไม่กระชากนะคะ รุ่นนี้นิ่มมาก แล้วก็ตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์ค่ะ เวลาเราล็อกไว้นะคะ เวลาขับทุกครั้งลูกค้าอย่าแตะเบรกนะคะ เพราะว่าแตะเบรกแล้วทำให้เซ็นเซอร์มันค้าง แล้วรถมันจะไม่วิ่งนะคะ แบบนี้เลยนะคะ รถจะไม่วิ่งนะคะ แต่ถ้าเราปลดล็อกเบรกออกนะคะ นี่นะคะ ปลดออกนะคะ รถก็วิ่งได้ปกติเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ทุกครั้งที่จอดนะคะ ให้ล็อกเซ็นเซอร์อยู่บริเวณนี้นะคะ อันนี้คือเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ถ้าค้างนะคะ เพราะว่าถ้าเซ็นเซอร์ค้างปุ๊บนะคะ จะทำให้รถมีปัญหาเรื่องคันเร่งทันทีนะคะ เพราะว่ารถไม่ได้เสียแต่คันเร่งค้างนะคะ เพราะว่าเซ็นเซอร์มันทำงานอยู่ตรงนี้นะคะ ไฟหน้านะคะ ติดนะคะ สวิตช์ไฟหน้าอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะไฟท้ายตะกร้านะคะ เวลาสไลด์เบาะนะคะ สไลด์อยู่บริเวณนี้นะคะ นี่นะคะ กดตรงนี้นะคะ ออกัสมาสไลด์เบาะให้หน่อยครับ เอาดึงดึงเบาะไปเลย ดึงเบาะ นี่นะคะ นี่นะคะ บริเวณนี้จะเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่ค่ะ นะคะบริเวณนี้จะเป็นเบาะเด็กนะคะ แล้วก็ดึงเบาะนี้นะคะ บริเวณนี้เป็นแบตเตอรี่ค่ะ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานคือถอดปลั๊กออกได้นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ คันนี้โครงสร้างแข็งแรงนะคะ แล้วที่นั่งกว้าง คนตัวใหญ่เหมาะกับคนตัวใหญ่ด้วยนะคะ มันจะนั่งสบายค่ะวิธีการใช้งานนะคะ กดรูปสายฟ้านะคะ สองครั้งค่ะ นะคะ เป็นการเปิดนะคะ กดปิด กดปลดล็อกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วการล็อกนะคะ กดล็อกตรงนี้นะคะ แล้วเวลามีคนมาขยับรถเรานะคะ รถมันจะร้องแบบนี้ค่ะ แล้วก็กดตัดสัญญาณนะคะ